ตามันออกก่อนครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับ พี่น้องเบิ่งตามันเด้อ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ นี่ ตรงนิ้วโป้ผมนี่ เห็นไหม นี่ครับคือตาของมันครับ ตัวนี้อย่าไปกินนะครับ มันเป็นตรงปาก สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ช่องทิดหนัดวงศกร วงศกร Khongwandee ครับผม มื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดบักหอยเชอรี่นะครับ เอามาลาบบักหอยเชอรี่แซ่บๆครับ มันไฮไลท์นะครับ หลังจากที่เราเก็บหอยมาแล้วนะครับ ตามท้องไร่ท้องนา ตามแหล่งธรรมชาตินะครับ เราก็ควรนำมาต้มให้สุกก่อนนะครับ ดังไฟต้มให้มันสุกก่อนเด้อพี่น้อง ขั้นต่อไปนะครับ ต้มหอยให้สุกก่อนนะครับ หอยเชอรี่นะครับ ที่เราเก็บมานะครับ จะเป็นให้ดีเราแช่ค้างคืนสักหนึ่งคืนให้มันคายความสกปรกออกก่อน หลังจากนั้นนะครับ เราต้มเสร็จแล้วให้มันเย็นตัว เราก็จะมานำหอยออกจากเปลือกนะครับ วิธีนำหอยออกจากเปลือกก็ง่ายๆครับพี่น้องครับ ก็แค่เอามาเขย่าเขย่านะครับ เพราะว่าหอยมันสุกแล้วนะครับ เขย่าจั่งซี้มันก็ออกแล้วนะครับเนาะ ตัวใหญ่ๆนะครับ อ้วนๆเลยทีเดียวนะครับ เฮามาเขย่าเปลือกมันออกจั่งซี้ครับ เห็นบ่ครับ หลุดปกลกปกลกลงจั่งซั้นล่ะครับ เห็นบ่ หลังจากที่เราทำไปเรื่อยๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยมา หลังจากที่เราทำหัวมันออกจากเปลือกก่อนนะครับ เราค่อยจะมาทำความสะอาดทีหลังครับ เห็นบ่ครับ หลังจากที่ได้อย่างนี้นะครับ เห็นไหม ตัวอ้วนอย่างนี้ก่อนนะครับ เรายังไม่สามารถที่จะนำไปกินได้หรือว่าไปทานได้นะครับ เราต้องทำความสะอาดก่อน ทำให้มันเสร็จก่อนนะครับ หลังจากที่นำหอยออกจากเปลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้แต่หัวมันนะครับเนาะ เราก็ควรจะทำความสะอาดนะครับ หลักการและก็วิธีการทำความสะอาดหอยนั้น ก่อนอื่นหอยเชอรี่นะครับ เราก็ต้องเอามาทำความสะอาดก่อน แกะตามันออกก่อนครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับ พี่น้องเบิ่งตามันเด้อ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ นี่ ตรงนิ้วโป้ผมนี่ เห็นไหม นี่ครับคือตาของมันครับ ตัวนี้อย่าไปกินนะครับ มันเป็นตรงปากของมันนะครับ แต่ว่าไทบ้านเฮาเอิ้นตามันนะครับ มันสิเมานะครับพี่น้อง เฮาต้องเอาตัวนี้ออกก่อน หลังจากนั้นเฮาก็ต้องเอาพวกเครื่องในมันนะฮะ หรือว่าขี้มันนั่นแหละ เอาเว้าตรงๆจั่งซี้ละ เห็นไหมครับ เราต้องเอาตัวนี้ออกมันด้วยนะครับ ตัวแดงๆตัวนี้นะครับ เขาเรียกอวัยวะเพศของมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงที่ผสมพันธุ์จุดแดงๆเนี่ย เราจะไปกินมันนะครับ มันเมานะครับ เราต้องเอาออกก่อนนะครับ หอยเชอรี่เราต้องกินด้วยความระมัดระวังนะครับ เห็นไหมครับ เราแยกเอาเฉพาะหัวนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำความสะอาดไปเรื่อยๆ เอาเฉพาะหัวนะครับ หัวมันจะเนื้อนิ่มๆเหมือนปลาหมึกนะครับ เราทำความสะอาดครับ เอาพวกเครื่องในมันออกก่อนนะครับเนาะ แล้วก็แกะตาตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงเป็นเม็ดตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เราแกะออกนะครับ เรากินหอยเชอรี่เราต้องรู้จักวิธีเอาออกนะครับ อย่าไปกินนะครับ ตามประสบการณ์นะครับ เมานะครับเนาะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีหลายเคสนะครับที่กินดิบๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพยาธิแล้วก็ยังเป็นโรคปากเบี้ยวได้นะครับ หอยเชอรี่เนี่ยอันตรายเหมือนกันนะครับ ไอ้ตรงเพศมันเนี่ย ก็อย่าไปเอานะครับ เราเรียกเอาเฉพาะหัวมันนะครับ หัวมันล้วนๆนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะทำความสะอาดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แกะที่ตามันแล้วก็พวกเครื่องในเห็นไหมครับ พวกไข่พวกอะไรแดงๆอย่าไปกินนะครับ มันไม่อร่อยหรอกนะฮะ แต่ว่ามันมีพิษนะครับ พิษของมันก็คือมันตามประสบการณ์มันจะเมานะครับตามประสบการณ์ที่กินมานะครับ <laughs> ก็คือเอาเฉพาะหัวมันนะครับ เอาหัวล้วนๆนะครับ เนื้อหัวมันเนี่ยจะอร่อยนะครับ ก็คือจะหนุบหนับเหมือนกับปลาหมึกเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนหนึ่งรอบก่อนนะครับทำความสะอาดขยี้ขยี้ขยำอย่างนี้แหละฮะ แล้วก็เติมน้ำส้มสายชูนะครับ สูตรของมันก็คือเติมน้ำส้มสายชูลงไปนะครับ แล้วก็ขยำขยำขยำให้หลายๆน้ำ ให้คราบสกปรกนะครับ มันออกจากหัวมันนะครับ เพราะว่า มันไปกินดินกินทรายมานะครับ กิน ทุกอย่างนะครับ ตามท้องไร่ท้องนาของเรานะครับ บางครั้งมีสารเคมีหรืออะไรตกค้างด้วยนะครับ ในหอยนะครับเนี่ยเราจะต้องล้างให้สะอาดนะครับ ใช้น้ำส้มสายชูนะฮะผสมกับน้ำนั่นแหละฮะ แล้วแต่อัตราส่วนนะครับ ให้มันสะอาดที่สุดนะครับ มันโดนน้ำส้มสายชูเนี่ยมันจะหดตัวหรือว่ามันจะมีความรู้สึกว่ามันจะสะอาดนะครับ ขยำขยำอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีน้ำส้มสายชูเราก็ใช้ไอ้พวกผลไม้ที่เป็นรสเปรี้ยวนะครับ อย่างมะเฟืองมะนาวหรือมะกรูดอะไรเนี่ยฮะผสมเข้าไปฮะล้างหนึ่งน้ำหลายๆน้ำนะครับใส่น้ำส้มสายชูลงไปอีกครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำสะอาดลงไปนะครับ น้ำที่สะอาดนั่นแหละเติมลงไปนะครับ แล้วก็ขยำขยำล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับทำให้สะอาดนะครับ สัก2ครั้งนะก็พอนะฮะให้ตามความรู้สึกว่า ของเรานั่นแหละว่ามันสะอาดหรือยังนะครับ ขยำขยำไปนะครับ ล้างไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำตรงนี้ออก แล้วก็เอาน้ำเปล่าเปล่าไม่ต้องผสมน้ำส้มสายชูนะครับ ล้างออกนะครับ ล้างน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ความเปรี้ยวของน้ำส้มสายชูออกไปนะครับ รสชาติมันก็จะจืดชืดลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ชิมดูได้เลยนะครับ เพราะว่าหอยมันสุกแล้วนะครับหลังจากที่เรารู้สึกว่ามันสะอาดเราก็ชิมดูได้นะครับ มันจะอร่อยเลยนะครับ เหนียวนุ่มเลยนะครับ เพราะว่ามันโดนน้ำส้มสายชูนะครับ หัวมันจะนุ่มนุ่มกว่าเนื้อปลาหมึกเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะมาทำการ ซอยหรือว่าทำให้มันชิ้นเล็กลงนะครับ ผมไม่ใช้เขียงนะครับ เดี๋ยวมัน ผมจะสะดวกนะใช้กรรไกรตัดนะครับ ตัดให้มันเป็น เส้นนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ จะใช้ ตัดหนาหรือว่าตัดบางก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ เห็นไหม ผมจะตัดอย่างนี้นะครับ ก็คือใช้กรรไกรตัดนะ กรรไกรหนีบเนี่ยมันก็เข้าแล้วนะครับ หนีบ หนีบย่อยไปครับ เนื้อมันจะหนุบๆ นุ่มๆ เหมือนปลาหมึกเลยนะครับ ผมจะนำไปทำเป็นลาบเป็นก้อยนะครับ ก็คือก้อยสุกนั่นแหละนะฮะ เป็นลาบหอยเชอรี่นะครับ หลายท่านทำย่อยอย่างนี้แล้วก็เอาไปตำใส่ส้มตำนะครับ อร่อยสุดๆ เลยนะครับ ตำมั่วตำซั่วอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราใส่เนื้อหอยลงไปเนี่ยมันจะอร่อยมากนะครับ พวกส้มตำนะฮะ อันนี้ผมจะย่อยก็คือผมจะทำให้เป็นชิ้น เป็นชิ้น เป็นชิ้นพอดีนะครับ แล้วก็จะไปทำลาบทำก้อยนะครับ ตัดไปเรื่อยๆ ครับ นุ่มๆ ครับ ไม่หยาบนะครับ บอกเลยว่าเนื้อเหมือนปลาหมึกนะครับ หลายท่านก็คงเคยกินเคยชิมแล้วแหละ หลายท่านก็เอาไปย่างนะครับ เสียบย่างไฟนะครับ ทำความสะอาดแล้วก็ไปเสียบย่างไฟกินกับน้ำจิ้มเหมือนกับปลาหมึกนะครับ หลังจากได้แล้วนะครับ ผมก็จะทำการลาบนะครับ ลาบหรือว่าทำก้อยนั่นแหละ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็เป็นแบบภาษาอีสานนะครับ ก็จะใส่พวกหอมแดงซอยนะครับ หอมแขกนั่นแหละ ซอยลงไป แล้วก็พวกใบผักชีนะครับ พวกผักชี ผักหอมอะไร เครื่องลาบนั่นแหละครับ แล้วก็จะใส่พวก ผมจะใส่น้ำมะนาว แล้วก็ใส่มะนาวนะครับ ใส่มะนาว ชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเยอะๆ นะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลครับ ใส่มะนาวแล้วก็พวกเครื่องลาบนะครับ ใส่มะนาวลงไปนะครับ มะนาวพอหรือยัง หลังจากที่ใส่มะนาวแล้ว ผมใส่น้ำปลาร้านะครับ ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวคั่วหัวหอมนะครับ <laughs> นี่เลยพริกนะครับ ใส่พริกก่อนนะครับ ใส่พริก ใส่พริกแล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะครับ ใส่ข้าวคั่วก่อนนะพี่น้องเนาะ ใส่ข้าวคั่วหอมๆ ครับ หลังจากนั้นก็เติมปลาร้าอีกหน่อยบ่ <laughs> แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ผมใส่มะนาวลูกสุดท้ายนะครับ แล้วก็ผมจะใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็มาทำการโคเลโคเลคนๆ นะครับ ใส่น้ำปลาก่อนนะครับ น้ำปลาผมใช้น้ำปลารสเด็ดเลยนะครับ ใส่แป้งนัวนะครับ ผงชูรสนะฮะ แล้วก็ทำการคนๆ นะครับ ตามสเต็ป ตามสูตร ตามหลักการในการทำลาบทำก้อยนั่นแหละครับพี่น้อง แนะนำให้กินสุกนะครับ สำหรับหอยเชอรี่เนี่ยนะครับ อย่าไปกินดิบนะครับ หลายท่านก็คงจะไม่กล้ากินนะครับ แต่ปกติก็กินสุกกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ เป็นหลักการแล้วก็เป็นวิธีนะครับในการทำกินนะครับ โดยการเก็บหอยเชอรี่จากธรรมชาติมากินนะครับ เราก็ต้องทำแบบขั้นตอนที่ผมทำนะครับ เห็นไหมครับ น่าอร่อยมากเลยนะครับ นี่เป็นเมนูที่หลายท่านที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ในช่วงของที่ผมทำคลิปเรียวในการออกหาเก็บนะครับ นี่ก็คือการทำลาบทำก้อยนั่นแหละนะครับ พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นก้อยสุกนะครับ ก็คือต้องทำให้มันสุกก่อนนะฮะ เรามาทำเป็นลาบกินนะครับ จะได้ถูกสุขลักษณะอนามัยนะครับ สุขภาพของท่านก็จะได้ดีๆนะฮะ อร่อยด้วยนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยในการกินด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ